สวัสดีนะครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านเลยนะครับ ถึงหมายแล้วครับนะ เดี๋ยววันนี้เริ่มต้นที่หมายแรกหมายนี้ครับ ด้านหน้าเป็นหมายครับ ด้านหลังคอกวัวครับ เสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมาจากด้านหลังเลยครับ วันนี้ก็ มาหาผลงานปลาช่อนครับ กับเหยื่อ ตัวนี้ครับนะ ที่เป็นกระแสแรงๆเลยครับ ตอนนี้ กับเหยื่อจากค่าย FISHINGEZ ครับ นี่ครับนะ GENX ครับเหยื่อตัวใหม่จากค่าย FISHINGEZ ครับเดี๋ยวสเปคเหยื่อเดี๋ยว ผมจะ review ไปในระหว่างทำคลิปแล้วกันครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เอาคร่าวๆก่อนนะขนาดตัวเหยื่อครับ 3.2 เซนครับ น้ำหนัก 6.5 กรัม แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า GENX ครับ ตอนนี้ผมได้มา 3 สี นี่ครับ สีทองครับ ดุดุสวยๆ rare item เลยครับตัวนี้ ตัวที่ 2 ครับ เป็น สีเงินครับ สวยๆครับนะนี่ ปั๊มโลโก้ด้านล่างครับ GENX ครับ ใบเคาะคู่ครับ ตัวสุดท้ายครับ สีทองแดงครับ มาเป็นเหรียญโอลิมปิกเลย <laughs> เงิน สีทองครับสีเงินแล้วก็สีทองแดง ก็ลองไปสอบถามในเพจของ FISHINGEZ ได้นะครับ ตอนนี้ก็ โดนกระหน่ำเหลือเกินครับสำหรับยอดขายครับ รู้สึกว่ามีจำนวนจำกัดด้วยครับสำหรับเหยื่อตัวนี้ครับ GENX จากค่าย FISHINGEZ ครับ โอเคครับนะ เดี๋ยวเราไปโซโล่เลยดีกว่าครับดูสิว่ากับหมายนี้หมายนี้เข้ามา2 รอบไม่ได้ตัวครับ ไม่ใช่ไม่มีปลานะครับ กัดแต่วัดไม่อยู่ครับ <laughs> วัดอยู่แล้วหลุดบ้างอะไรบ้างครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่า GENX จะจัดให้ได้หรือเปล่าครับ โอเคครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาครับนะเดี๋ยวมาโซโล่กันเลยดีกว่า กับหมายนี้ครับ ผมรู้สึกว่าด้านหน้านั้นน่าจะมีคนลงครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมเข้ามาครับ ด้านหน้านู้นเป็นแนวหญ้ามาเลยครับ โล่งแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับ น่าจะลงไปนานแล้วครับ น้ำไม่ค่อยขุ่นเท่าไหร่ เดี๋ยวก็เนี่ยครับ GENX ครับ ขนาดเหยื่อ 3.2 เซนครับ น้ำหนัก 6.5 กรัม ตัวนี้เป็นเบ็ด2ทางนะครับ องศาเบ็ดไม่ต้องกลัวครับ เปิด 100% แน่นอนครับ ตัวนี้ตัวเบ็ดรู้สึกว่าเป็นเบอร์1ครับ ใบเคาะคู่ชุดเบ็ดเป็นชุดSGS เวอร์ชัน1นะครับ เป็นเวอร์ชันแรกครับ เดี๋ยวไปรับชมดีกว่าเดี๋ยวใช้เป็นสีนี้ก่อนแล้วกันสีเงินครับ เขาหาให้ควักเลยครับ ไปลุยครับแล้วนะ เดี๋ยวอาจจะต้องนั่งนิดหนึ่งครับเพราะว่าน้ำมันตื้นแล้ว เดี๋ยวเล่นบริเวณด้านหน้านี้ก่อน ถ้าได้ตัวปลาด้านหน้ามันจะได้ไม่ตื้นครับ ดูซิว่าไม้แรกเป็นไง นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันครับ ไม้แรกด้วย กับ GENX โห action คือใบเคาะคู่ สร้างฟองด้วยครับ action มาเนียนๆ มามีตัวก็กัดได้อุ้ย อุ้ยไม่โดน โหไม่เห็นเหยื่อ มันกัดซ้ำแน่นอนนะ เพราะว่ามันยังไม่โดน แสดงว่าของเขาดีจริงๆ เรียกปากออกมากัดได้ ไม้นี้แหละ โหยากมาตามมาลงๆนี่ จากลักษณะการกัดนี่คือ ไซส์ดีด้วย โอ้ย เดี๋ยวก่อน ลงมาจากยอดไม้ก่อน สายไปฟาดข้างบน โอเค ด้านหน้านี่ไม่น่าจะมีอะไรแล้วยืนได้ครับทีนี้ เพราะว่าท่านนั่งแล้วส่งเหยื่อแล้วมันไม่ตรงจุดครับ เชิญสวม มันอยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยผมตีไม่ตรงจุดมัน ขยับมาเรียนนี้แหละ โอเค นั่นไงนั่นไง นั่นไง นั่นไง นั่นไงนั่นไง นั่นไงเบ็ดสองทาง ทีนี้มันจะรอดยาก ไอ้ตัวเฮ้ยขออนุญาตไปนับปลาดีกว่าติดหญ้า ก่อนหน้านี้เข้ามาสองรอบคือเบ็ดทางเดียวครับ วัดอยู่แล้วนะครับแต่คือที่หลุดไปครับ เบ็ดทางเดียวคือมันก็ เวลามันดิ้นครับถ้าวัดแล้วไม่เต็มข้อจริงว่าไม่คล้องจริงนะครับ โอกาสหลุดก็สูงครับ มานี่ ใช่ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย โหเต็มคำนะนะ จะเสียงดัง ก่อนหน้าที่กัดผิดน่าจะใช่ตัวนี้แหละครับ โอ้โห เหยื่อตัวเล็กๆจะตอบโจทย์ประมาณนี้ครับ จังหวะส่งไม่ต้องนานเลยครับ สำหรับตัวเหยื่อขนาด 3.2 เซน นี่ครับนะ ตัวนี้ประมาณสักครึ่งโลได้ครับนะ นี่ครับไม่กี่ไม้ครับนะ จังหวะแรกกัดผิดครับ กับ GENX มาแล้วครับนะ GENX ของผมได้เรื่องแล้วครับ 3.2 เซนครับ ขนาดเหยื่อ 3.2 เซนน้ำหนัก 6.5 กรัมครับไม่ต้องกลัวว่าจะตีไม่ออกนะครับ ออกแน่นอนครับนะ ตัวเบ็ดเบอร์1ครับ เบ็ดสองทางใบเคาะคู่ ตอนตีไปนี่คือบอกว่าลากกลับมาใน action คือสร้างฟองเลยครับ นี่ครับนะ เดี๋ยวเราไปจัดกันต่อดีกว่าแต้มแรกมาแล้ววันนี้ ไวมากหมายแรกไม่ร่วงครับนะดูเลยครับเต็มคำไปจัดกันต่อครับนะ ดูซิว่าจะได้ตัวเพิ่มเลยครับ แต่หมายแรกไม่ร่วงแล้วครับนะอันนี้ช่องจริงนะครับไม่ใช่ช่องปลอม <laughs> ปกติต้องร่วงใช่ไหมครับ วันนี้ผมมากับเหยื่อทีเด็ดครับ GENX สเปคปลาช่อนครับ ไป จัดต่อ น่าจะแอบอยู่ในป่านั่นแหละครับซ้ายขวามีที่ให้มันหลบอยู่ เดี๋ยวถ้ามันรำคาญมันก็ออกมาฮะ มันทนเสียงเราไม่ได้แล้วปลาช่อนครับ มันเป็นปลาขี้รำคาญ ต้องตีให้เบียดแนวป่าครับ โหตีฟองมา อย่างเนียนอะเหยื่อ action ไม่ได้รุนแรงมากนะครับสำหรับใบเคาะชุดนี้ครับ เป็น ชุด FGS เวอร์ชัน1ครับ อุ้ย นี่ไง นี่ไง อุ้ย นี่ไงลงไปจัดลงไปกัดเลยครับนะ ทีนี้แตกแน่นอน GENX มาอีกแล้ว โอ้ตัวนี้ก็ รู้สึกหนักๆเหมือนกันเนี่ย หนักยากหรือว่าหนักอะไร ไซส์น่าจะพอๆกับตัวแรกครับแต่ตอนนี้หมายแตกไปเป็นที่เรียบร้อย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขยับไปร่องด้านในอุ้ยเอาตัวนี้ขึ้นก่อนดีกว่า คาบหญ้า ไอ้น้อง โห คาบแบบสนิทมาก ล้างสายให้มันดิ้นก่อน ดูครับด้านในครับมันเป็นโพรงแล้วมีน้ำเข้าไปครับ น่าจะมีตัวครับ ดิ้นไว้ เรียบร้อยแตกจริงโอ้โหมาคาบกิ่งนี้อีก มา แต้มที่2ของ GENX ยาเนี่ยโคตรเหนียวแล้วนะ ถ้าแบบนี้ก็ค่อยๆล้างมันไว้ครับ ถ้าเต็มคำอยู่ครับตัวนี้ มาดิ เค ตัวเท่ากันเลย มานี่ โห สายเท่ากันเลยครับนะ เรียบร้อยครับนะ แต้มที่2ครับกับหมายด้านหลังผมนี้ครับ กับเหยื่อตัวเดิมครับนะนี่ครับเหยื่อตัวใหม่ จากค่าย FISHINGEZ GENX ขนาด 3.2 เซนครับน้ำหนัก 6.5 กรัม เบ็ด เบอร์ 1ครับใบเคาะคู่ครับนะ นี่ครับ ใส่ครึ่งโรสวยๆเดี๋ยวเราไปจัดกันต่อครับนะ ไป GENX จากค่าย FISHINGEZ เจียมแมว ขยับไม้จุดแล้วนะเป็นร่องห้วยเดียวกันครับน้ำขาดเป็นช่วงๆเลยครับ บริเวณนี้ก็เคยเข้ามาแล้วครับ ได้ตัวอยู่มาวันนี้ จะมีอาการไหมจะมีตัวกัดไหมครับนะ นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไง ส่งทันแล้วก็วัดส่วนไปหนึ่งกูโอ้โหหลุดนะ อะไรเนี่ยส่งขนาดนี้แล้ว ออกมาจากในกอบัวนั้นเลย ถ้ามีตัวน่าจะไม่กี่ไม้ครับ นี่ไงไม้เดียวครับ นี่ไงไม้เดียวครับ นี่ไง ไม้เดียวครับ นี่ไงไม้เดียวครับ ไม้เดียว ไม้เดียวเข้าสาหร่ายไปเลย นั่นแหละดีแล้วห่อสาหร่ายไว้ มันจะได้ดิ้นไม่เสียงดัง แต่เอาปลาก่อน โอ้ยแต้มที่3ของผม โอ้โหหนักมากเลย สาหร่ายครับ มานี่ เฮ้ย นั่นไงนะโอ้โห มันลกครับ โหไม้เดียว เด้งกิ่งไม้ทีเดียวละไปเลย เดินมาเอาปลาหมาจะแตกเลย ข้างในนั้นน่ามีตัวเข้าไปแอบมากเลย ตัวนี้ตัวเล็กครับ มา ห่อสลายมาอีกแล้ว แล้วก็มาหลุดตรงนี้เหมือนเดิม นี่ไง โอ้โห ตัวนี้ไม่หลุดครับ เต็มคำเลยนะ เท่าด้ามคันเบ็ดครับ ก่อนหน้านี้วัด ใหญ่กว่านี้ครับมาหลุดอยู่ด้านหน้านี่เองครับ ก็ย้ำเข้าไปใหม่ครับไอ้ตัวนี้ออกมากัด ตัวเล็กจัดนี่ครับนะดู กับ GENX ครับ 3.2 เซน ชุดเบ็ดเป็นFGS เวอร์ชัน1นะครับตัวเบ็ด2ทางครับ ใบหลิวใบเคาะคู่ action เพราะว่าลดอาการระบายของปลามันเพราะว่ามันเคาะไม่ได้หนักมากครับแล้วมันสร้างฟองนะดูเห็นในน้ำไหมครับ ตีฟองไว้ครับฟอดเชีย GENX ครับ เหยื่อตัวใหม่จากค่าย FISHINGEZ ครับ จะปลดแล้วปล่อยมันไป เล็กมาก ก่อนหน้านี้2แต้มไซส์ละครึ่งโล ตัวนี้ไซส์ละครึ่งขีด <laughs> อย่าไปคาบสิ ปล่อยมันกลับคืนที่เดิมเนี่ยครับ ไปเจอกันใหม่
พานานาขยับมาจากหมายแรกครับหมายแรกก็ได้มา3ตัวครับปล่อยไปตัวครับตัวเล็กไปดูหมายนี้ด้วยครับ หมายนี้สวยมากครับนานา ก็เคยเข้ามาปลากัดยากครับ มาดูด้วยวันนี้จะเป็นยังไงน้ำด้านในเริ่มน้อยแล้วครับ จริงๆด้านในนะคือมันเป็น ที่อยู่ปลาช่อนเลยนะ มา ดูซิว่าจะเป็นยังไงหมายที่2หมายแรกรอดตัวไปแล้ว น่าโดนที่สุด นานาว่าผมไหม เต็มอุ้ย นี่มันนาอยู่นึกว่าหลุด วัดแล้วโดดตามมาทางนี้มาทางนี้ มาเรียนนี้ น้ำมันผักบุ้ง เป็นไง เจอ action ใหม่ๆเข้าไป ร้อง ผมเนี่ย <laughs> ปลามันคาบผักบุ้งครับรอให้มันดิ้นครับ โดนแล้วครับนะ เฮ้ยน้อง ดิ้นนิดดิ้นนิด ผักบุ้งเดี๋ยวค่อยเก็บ เอาวัตถุดิบหลักก่อน เอาปลาช่อนก่อน นี่ครับนะ โห ไซส์เท่ากับ2ตัวที่เก็บไว้เลยครับ โดนแล้วจ้า กับ GENX ตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับผมจะทำคลิปเกี่ยวกับเหยื่อ GENX หลายๆสีให้นะรับชมว่ามีอยู่3สีครับ ดูตัวปลาก่อนเดียวครับนี่ครับนั่นนะ ใส่ประมาณสักครึ่งโลตัวสมบูรณ์สมบูรณ์ กัดแล้วปลาตั้งเฟียบเลย <laughs> แล้วมันโดดมาจังหวะโดดไม่เห็นเหยื่อครับคิดว่ามันหลุดครับด้านนี้ครับแนวชิดตลิ่ง ที่ไหนได้มันโดดตามมาครับแต่ยังติดอยู่พอล้างๆคันไว้ตึงๆนี่ครับ นี่ปลาช่อนตัวสวยๆ GENX ตัวนี้เป็นสีทองแดงครับ คือเป็นสี metallic ครับสีมันจะใกล้เคียงกับทำให้เรารู้สึกเหมือนความรู้สึกเหมือนพวกโลหะครับ สี metallic ครับ metallic color ตัวเบ็ดคู่ครับตัวนี้เป็นFGS เวอร์ชัน1ครับ ใบเคาะครับ ใบคู่ครับใบหลิวคู่ ตัวเบ็ดเบอร์1ครับ สวยๆเลยครับนะนั่นนะ นี่ครับเต็มคำ 3.2 เซน ลองได้กัดเข้าไปแล้ว เต็มคอทุกตัวครับนั่นนะ โอเคครับไปดูกันต่อครับนั่นนะ GENX ครับจาก FISHINGEZ สุดยอดมากครับนะมาดูสีนี้กันบ้างครับ ก็2สีแรกก็ได้อย่างละ2ตัวแล้ว มาดูเหลี่ยมนี้ครับ ฝนตกปล่อยๆด้วย อากาศดีมากวันนี้ ดีตรงที่ผมไม่ร้อนด้วย ดู action มัน สุดนะครับ ละเอียดจัด action น้ำหนักก็ดีครับ น่าเห็น action ไหมครับ เสียงใบมันเคาะกันกริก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 เลยครับนะ ตามใช่ไหม ลองสวบดูดิ นั่นไง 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 โดนใช่ไหมโดดเป็นปลาโลมาแล้วอุ้ยโอ้โหนะผมรีบเก็บสายแล้วเนี่ย มันโดดอ่ะ โหมันดันอยู่หลายทีนะครับตัวนี้ ตัวใหญ่กว่าเพื่อนแล้วนะ โห กระโดดเป็นปลาโลมาเลย ไม่เป็นไรครับนะอย่างน้อยก็ได้รู้ครับว่า action มันมันจริง โอ้ย มันผิดพลาดตรงที่มันโดดนี่แหละ โหดูนั่นน่ะ ดูมันตัวใหญ่ด้วย ไอตัวนี้แหละ วนเวียนวนเวียนอยู่ เอาสายลงมาก่อน กระถิน โอ้โห ม้วนตามสองรอบสามรอบแล้ว แต่อุปสรรคสำคัญผมคือเนี่ยครับ ต้นไม้ที่ขึ้นขวางอยู่เนี่ย โหไม้นี้เนียนมากเลย ไม่ต้องแก้ไขเยอะ ตูม ตูมสิวะเนี่ย นะดูดิ ข้างหน้านี่เลย สองตัวสามตัว อยากกัดอยู่ช่องเปิดแล้ว ลมพัดช่องเปิด จังหวะนี้แหละ เฮ้ย ลมพัดช่องเปิดพอดีเลย นี่ไงโอ้โหยังใหญ่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยังไม่โดนเหยื่อเลยโอ้ย กัดเหมือนจะโดน ช่องปิดแล้วด้วย จังหวะลมพัดช่องเปิดครับ ตัวใหม่ดิ โหนี่ไอตัวเล็กอะหลุดได้หลุดเลย หลุดหรือเปล่า โอ้โห โอ้ยัง ไม่ใช่ตัวนี้จังหวะกัดทีแรกอะ มันดันตามอยู่หลายตัวแล้วครับแต่ตัวใหญ่กัดบอกว่าโอ้โหสนั่นเลย ไอตัวนี้กัดอยู่ข้างหน้านี่ วัดบินตามมาเลยเนี่ยนะเห็นไหม action มันเร้า GENX ครับเหยื่อตัวใหม่จากค่าย FISHINGEZ สีนี้ก็วันนี้3สีครับได้ปลาทุกตัวครับ ปลดแล้วปล่อยมันครับตัวนี้ แต่มันก็ออกไป อยากได้ตัวใหญ่อะ เฮ้ย ไม่เกี่ยวอะไรกันเลย โอ้โหตีอย่างสวย หมดปลายังไม่กัดเลย มาถึงมดกัดแล้ว เฮ้ย โดนนะ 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 เฮ้ย โดนนะมันกัดยังไงของมันเนี่ย เหยื่อติดอะไรมาเต็มโอ้ยเดี๋ยวก่อน กัดยังเบา นะ ใกล้เคียงโลนะเนี่ย โอ้ยโอ้โหปืด โอ้ย โอ้โห ปืด เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวปลาขึ้นก่อน โอ้ยโอ้โห รอกิ่งไม้มาด้วย ถุง น้ำดูตัวมันโอ้โห ไซโลที่ผมตามหานานี่โอ้โหเป็นโล เดี๋ยวไปดูตัวข้างบนครับมดกัดด้วย โอ้โห GenX เดี๋ยวไปดูข้างบนดีกว่าครับตรงนี้อันตรายเหลือเกิน นานะครับ เอาขึ้นมาได้แล้วครับโหทุลักทุเลมากมดก็กัดปลาก็กัดตอนจังหวะมดกัดดีครับ <laughs> นี่ครับหน้าตัวนี้น่าจะมีสัก โล1โล2ครับมันยังอ้วนไม่เต็มที่ครับถ้ามันสมบูรณ์เต็มที่ผมว่าอาจจะถึงโลครึ่งเลยครับนะดูตัวมัน โอ้ทุลักทุเลจริงๆครับตัวนี้ วันนี้ครับ ปลาแต่ละหมายครับโดนทีเด็ดเหยื่อตัวนี้เข้าไปครับ นี่เลยครับนะ GENX ครับ เป็นเหยื่อตัวใหม่จากค่าย FISHINGEZ ครับ ขนาดเหยื่อ 3.2 เซนครับ น้ำหนัก 6.5 กรัม ใบเคาะคู่ครับ ตัวเบ็ดเป็นขนาดเบอร์ 1ครับ action ใหม่ๆ มาเล่นกับปลาหมายเดิมๆก็มันเหมือนกันนะ กัดครับ ตัวนี้กัดแบบว่าจังหวะเบามากครับนะ นี่ครับ GENX เหยื่อจากค่าย FISHINGEZ ครับตัวใหม่ครับ ดูตัวสายปลายเทียมนะ นี่ครับ แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้ววันนี้ ตกเพลินเลยครับ จังหวะตัวนี้ดิ้นหลายทีมากเลย ดิ้นกลัวหล่นตกหล่นน้ำมากเลยครับกลัวกลับคืนสู่ธรรมชาติ โอเคครับ เอาตัวขึ้นมาแล้วครับ GENX ครับเหยื่อตัวใหม่จากค่าย FISHINGEZ ครับ สุดยอดมากครับนะ
เพื่อนเข้าหมาย เชื่องมาก เดินมาหาเลยครับ มัน อยากเล่นด้วย ไหนดู ไปก่อนไปตกปลาก่อน กินได้ตัวเบอเริ่มเลยน้อง นู่นโลกว่าเคยเห็นปลาช่อนไหม ไม่เคยยังไม่เคยใช่ไหมไอตัวนั้นยังไม่เคยครับ ไปตกปลาต่อดีกว่า ตียังสวย นั่นไง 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 นั่นไงโอ้ยไม่เล็ก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม้เดียวดิเฮ้ย โห ลงไปเอาเลย สายกำลังพาดกิ่งไม้อยู่ครับ ปึ๊บเจ็บแป๊บเจ็บแป๊บ เรากำลังไปหาแล้วมันลก โหย มานี่ ลงไป เก็บเหยื่อมันนิดเดียวสวบเลยมานี่ โอ้โห แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้ววันนี้ แต่วันนี้บอกเลยครับว่า รวยมากครับนะ โหตัวนี้ 6-7 ขีดได้ครับดูนี้ครับแสงกำลังดีเลย นี่ครับนะ ตัวสวยๆนี่ครับ GENX เหยื่อตัวใหม่จากค่าย FISHINGEZ ครับ ขนาดเหยื่อ 3.2 เซนครับ เบ็ดเบอร์ 1ครับ ตัวใบสปินครับใบหลิวเป็นใบคอครับ สร้างบอกว่าสร้างฟองด้วยนะครับเหยื่อตัวนี้ครับสำหรับตัวใบหลิวใบคอครับ ขนาดเหยื่อ 3.2 เซนน้ำหนัก 6.5 กรัมไม่ต้องกลัวจะตีไม่ออกครับ ตีไกลๆเหมือนกันครับเหยื่อตัวนี้ครับ เนื้อยางนุ่มๆเลยครับ ตัวสีก็เป็นสี metallic color ครับ ให้ความรู้สึกเหมือน เหยื่อเป็นโลหะเลยครับนี่ เป็นโลหะที่ลอยน้ำครับเหยื่อผิวน้ำครับ นี่ไงตัวเบ็ดเข้าไป2เล่มอุ้ย ดินช่างใดกับบลุด นี่ครับนะ ตัวเบ็ดเข้าไป2เงี้ยงเต็มๆดูไซส์ปลาอีกทีครับ
สักครู่นะครับ นี่ครับนะ โอเคครับ GENX ครับ จากค่าย FISHINGEZ ครับ สุดยอดมากครับนะ
โอเคครับนะได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยครับกับการออกหมายวันนี้ครับวันนี้บอกได้เลยครับว่ารวยครับนะ <laughs> ปกติออกหมายนี่คือกว่าจะได้ตัวนี่คือยากมากครับโดยเฉพาะหมายแรกครับปกติหมายแรกนี่ต้องล่วงก่อนครับสำหรับช่องนี้ครับแต่วันนี้ได้ตัวตั้งแต่หมายแรกเลยครับ ทีเด็ดทีเด็ดเลยครับวันนี้สำหรับเหยื่อครับนี่ครับนะเหยื่อตัวใหม่จากค่าย FISHINGEZ อย่างตอนที่เปิดคลิปไปครับตัวนี้เป็น GENX ครับเป็นเหยื่อตัวใหม่ล่าสุดเลยครับขนาดเหยื่อครับ 3.2 เซนครับ น้ำหนัก 6.5 กรัม ชุดเบ็ด FGS เป็นเวอร์ชัน1ครับแล้วก็ใบ หลิวใบเคาะคู่ครับ สร้างฟองเลยครับตัวนี้คือดีดน้ำมาดังก็แก๊กก็แก๊ก action ละเอียดมากครับนะ ละเอียดขนาดไหนเดี๋ยวให้นานารับชมผลงานกันครับ นี่ครับนานา ละเอียดมากครับ อย่างที่บอกเลยครับวันนี้ กัดเสร็จวัดเป็นโดนะครับนะ ตึงๆเลยครับวันนี้ก็ น่าจะประมาณเท่านี้ครับนะ ก่อนจะลากันไปกับคลิปนี้ครับยังไงก็ฝากนะกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วโอกาสหน้าจะมาหาผลงานให้นารับชมกันใหม่ครับยังไงก็ฝากอีกหนึ่งอย่างครับกับเหยื่อตัวนี้ครับ หากันให้ควักเลยครับสำหรับGENX จากค่าย FISHINGEZ ครับยังไงก็แวะไปตามกันได้ครับที่เพจของ FISHINGEZ ครับ โอเคครับนะยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ